สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ3ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงความรักนะคะ ความผูกพันนะคะ บางคนนะคะอาจจะได้รับคำเชิญนะคะ ไปร่วมงานเลี้ยง งานฉลองนะคะ งานสังสรรค์ งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ 7เหรียญด้านของการเงินนะคะ มีการคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะ หรือบางคนเรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะคำนวณการเงินละเอียดรอบคอบนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีความละเอียดนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขได้ดีนะคะ1เหรียญนะคะ คนดวงเฮงนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ด้านของการงานบางคนนะคะ อาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือเงินเดือนอัพก็ได้นะคะนะจะหยิบอาจจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อจะเจรจานะคะ จะค้าจะขายนะคะ ในช่วงนี้ขายดิบขายดีนะคะนั้น1เหรียญนะคะ โชคลาภได้ด้วยนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวง มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดี บางคนกำลังมองถึงการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เก็บออมนะคะ นะมีโอกาสเดินทางเข้า ร้านทองนะคะ บางคนซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ ได้ด้วยนะคะส่งไม้เท้านะคะ การมองการไกล การมองไปถึงอนาคต การมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่กำลังทำเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ก็จะได้รับข่าวดี บางคนตั๋วเครื่องบินอาจจะไม่ได้ซื้อเองนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการสู่ขอ หรือว่าการวางแผนงานแต่งงานอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองนะคะ มีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข3712นะคะ3712นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์9ถ้วยนะคะ ระวังน้ำหนักตัวนะคะน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะนะจะกินจะทานนะคะในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะอร่อยไปหมดนะคะ ทานเยอะนะคะกินเยอะทานเยอะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ3เหรียญนะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรในช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีคำพูดของคนวันจันทร์นะคะมีเสน่ห์นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะจะสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้ธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะ นะการเงินไม่ขาดมือนะคะธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ2เหรียญนะคะการหาเงินการหมุนการผันนะคะ5ดาบ ในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมี5ดาบนะคะบางคนเขาเรียกว่าต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะนะเราต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เราอึดอัดใจนะคะขอให้เราเงียบนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินซะมากนะคะโชคลาภนะคะวันนี้โดดเด่นเรื่องลาภปากเสี่ยงดวงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข9325นะคะ9325นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ5เหรียญ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายนะคะรออยู่หน้าประตูนะคะนะเรียกว่าต้องรัดเข็มขัดนะคะเกี่ยวกับด้านของ การเงินนะคะหรือมีโอกาสใช้จ่ายเงินก้อนได้ด้วยนะคะนะบางคนก็เรียกว่าใบบิลใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะมารออยู่นะคะ นะ1เหรียญนะคะแต่คุณก็จะมี ความโชคดีนะคะนะจะได้รับโชคนะคะจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ นะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีนะคะใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะ จะค้าจะขายในช่วงนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะนะ8ดาบนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือในช่วงนี้นะคะให้ระวังจะมีคน เขาเรียกว่าโดนถูกติฉินนินทา นะคะการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายได้ด้วยนะคะ แฮงแมนนะคะแฮงแมน8ดาบนะคะต้องระวังอารมณ์นะคะระวังคำพูดนะคะระวังเขาเรียกว่าความรู้สึกสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบเรานะคะ สุขภาพนะคะของคนวันอังคารนะคะ ปวดกระดูกปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะคนผู้หญิงนะคะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะต้องระวังอารมณ์ต้องระวังคำพูดนะคะมีโอกาสมีปากเสียงนะคะนะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าบางคนนะคะถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้เลยนะคะนะแฮงแมน8ดาบนะคะชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดมาคุยนะคะใครที่ยังไม่มีปัญหากันนะคะขอให้ จูงมือกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ นะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทการทุบการขุดการเจาะแพทย์หมอพยาบาลก่อสร้างคนขายประกันนะคะ นะงานทางด้านมูลนิธินะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะนะงานเยอะงานมาก หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ซื้อประกันไว้นะคะนะอาจจะได้รับเงินนะคะจากประกันได้ด้วยนะคะ นะส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ สุขภาพนะคะรวมทั้งการเงินที่ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะหรืออยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนป่วยนะคะอายุจากคนเสียชีวิตจะให้โชคเสี่ยงโชคจากคนอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคนะคะมี1เหรียญนะมีดวง มีโชคนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข5 1 8 2นะคะ5182นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่นะคะมิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆ3ถ้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะงานฉลองงานสังสรรค์ฮานิฮาปาร์ตี้นะคะหรืองานแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับการกินการทานหรือบางคนอาจจะ นัดเจอเพื่อนสมัยเรียนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ9ดาบนะคะนะเฮฮาปาร์ตี้ริ้งดื่มดึกดึกดื่นดื่นนะคะ9ดาบนะคะพักผ่อนน้อยนะคะบางคนในช่วงนี้คนวันพุธนะคะนะตื่นเขาเรียกว่าตื่นเช้านอนดึกหรือว่าหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทได้ด้วยนะคะ เจ้าชายดาบนะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหันบางคนอาจจะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวารแต่อาจจะเป็นข่าวที่ ทำให้เราต้องเครียดนะคะได้ด้วยนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับ ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรืออาจจะเขาเรียกว่าต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะของคนวันพุธนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะนะบางคนอาจจะ อยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังการเดินนะคะสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ นะใครบางคนมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือไปร่วมงานศพของใครได้ด้วยนะคะด้านของความรักของคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะนะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะคนมีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้โดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีเลข2390นะคะ2390นะคะ คนวันพฤหัส The Lover 8 ดาบ 6 ดาบ ราชาดาบคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือว่าไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะก็ได้ด้วยนะคะบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนะมี8ดาบมี8ดาบมี6ดาบนะคะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกังวลใจนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ6ดาบเรียกว่าการเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีหรือใครที่ยกย้ายที่อยู่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะราชาดาบในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะ ตัดสินใจที่จะต้องลงมือทำนะคะในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะนะแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยความสามารถนะคะบางคนมี8ดาบเข้ามานะคะกังวลใจไปก่อนนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะเขาเรียกว่าตกอยู่ในความภวังค์หรือว่าตกอยู่ในความหวาดกลัวนะคะน่าจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะแต่ทุกอย่างนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะบางคนเขาเรียกว่า ใครที่ทำงานทางด้านประเภทบริการนะคะนะด้านร้านอาหารนะคะนะจะพูดจะคุยในช่วงนี้นะคะขอใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์มีเสน่ห์นะคะนะคำพูดของเรานะคะ จะ สามารถ เขาเรียกว่าพัฒนานะคะในทิศทางที่ เกี่ยวกับการค้าการขายนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะของคนวันพฤหัสนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันปวดตามเนื้อตามตัวนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะด้านของการเงินนะคะมีดวงซ่อมแซมโน้นพังนี่พังโน้นเสียนี่เสียหรือบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะนะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรืออาจจะไม่ได้เกิดกับเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะนะแต่ในช่วงนี้คนวันพฤหัสต้องระวังอารมณ์นะคะนะความใจร้อนนะคะต้องเขาเรียกว่าต้องอาจใจเย็นๆนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะมีเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลหรือบางคนอยู่ในช่วงของการเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข6860นะคะ6860นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์นะคะราชาไม้เท้าการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะการงานมีความมั่นคงนะคะใครบางคนมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะคะหรือใครที่ไปสมัครงานไว้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะอย่าอยู่เฉยๆนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Star นะคะมีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่เย็นๆที่เป็นธรรมชาตินะคะหรืองานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะหรือประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะนะก็ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะลูกค้าอาจจะจองเต็มนะคะก็ได้ด้วยนะคะ เจ้าชายถ้วย Sixth Sense ลางสังหรณ์ในช่วงนี้ของคนวันศุกร์ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันศุกร์มีความรอบคอบมากขึ้นบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมรวมทั้งมีโอกาสเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามบางคนก็อาจจะ ตกแต่ง เฟอร์นิเจอร์นะคะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าเอาของเก่าออกได้ด้วย นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0270นะคะ0270นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนัดเจอนะคะหรืองานด้านของการงานนะคะ ประเภทด้านบริการด้านร้านอาหารนะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีในช่วงนี้คนวันเสาร์คำพูดมีเสน่ห์นะคะ สามไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ The Hermit ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นะใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะให้กับตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า อยู่ในช่วงของการ ศึกษานะคะสิ่งใหม่ๆนะคะแต่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะสติปัญญานะคะดีมากนะคะ6เหรียญนะคะนะจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานหรือจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออาจจะเป็นคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะส่วนคนโสดนะคะบางคนมีโอกาสบางคนเพิ่งจะเจอนะคะอาจจะอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่เจ้าการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข6396นะคะ6396นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ